สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปราสาทพอนเตล่าครับตรงหน้าปราสาทนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนอาชีพของ Crusader กันนะครับผมผมเก็บ job จนเลเวล5เอ้ย job 50 แล้วนะครับผม Crusader เนี่ยมันเปลี่ยนที่พอนเตล่าครับผมเข้าไปในปราสาทนะครับผมนี่ปราสาทพอนเตล่าเข้าไปเลยครับ เดินตรงขึ้นไปนะครับผมทางที่ดีก็ save ไว้ตรงหน้า warp คาฟ้าหน้าคาฟ้าบนฮะ เข้าไปปุ๊บ ผมตามโพยใน prt.n.th ไปครับเขาบอกว่าเข้ามาปุ๊บ warp 2ครั้งนะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะขึ้นไปชั้น2นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมมาถูกทางหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะถูกนะมีทางขึ้นเนี่ย เข้า warp 2ครั้งเลี้ยวซ้ายขึ้นชั้น2นะครับผมแล้วเดินตรงไปนะครับ นี่เราจะคุยกับหัวหน้า Crusader นะครับ น่าจะตัวนี้แหละ ปุ๊บโอ้โหของพร้อมตังค์เราพร้อมไหมหมดตังค์มีอยู่50,000น่าจะพร้อมแหละ ไหนวะ <laughs> ต้องไปคุยกับตัวไหนเนี่ย นี่ครับหัวหน้า Crusader ครับเราต้องมาคุยกับตัวนี้นะครับผม ข้าต้องการเข้าร่วมกับท่านครับ Crusader เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเราก็ ต้องการเข้าร่วมนะครับผม เราไม่มีไอ item 2อัน ที่ให้มานะครับผม เราไม่มีนะฮะเราก็บอกว่า หาของมาแทน เป็น เล็บ10อัน เป็นไอเกล็ดปลา10อันแล้วก็ อะไรอีกว่า Warm Out Prison Uniform ก็เป็นเสื้อคนคุกนะครับผมแล้วก็ ของมูหนัก10อันนะครับผมบันเทิงและ นี่โอ้ยถูกอันนี้พันอันละพันอันละพัน นี่แหละครับผม เอาถูกๆครับหาจากร้านตรงนี้นะฮะ โอ้ยอันนี้แพงนี่แพงครับนี่แพง ถ้าใครไม่มีคนตั้งร้านนี้ก็โชคดีนะครับหาของกันสนุกสนานนะฮะ เดี๋ยวผมหาของกันอันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ นี่อันนี้10อัน 8,000ปึ๊บ เสื้อขาย 1,500 โอ้ยนี่1,100อันนี้ถูกกว่านะครับผม 1,000 10อัน ฮะแล้วก็อะไรอีก sticky scale มีขายไหมเนี่ยโอ้โห 2,000 เลยอะ นี่นะครับเป็นธุรกิจที่กำไรมากครับมาขายคนตรงนี้นะฮะ จาก item ราคาอันละไม่กี่สิบขึ้นมาเป็นหลายร้อยได้นะครับผมร้านเมื่อกี้ถูกกว่านะครับ เดี๋ยวตังพอใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่อีก10อัน ปึ๊บ เหลืออะไรอีกเนี่ย อันนี้10นี่10นี่10เหลือเล็บอีก10อัน โอ้แม่เจ้าเล็บ 1,500 น้ำตาจะไหล นี่แหละครับด้วยความขี้เกียจนะครับทำให้เราเสียเงินนะครับแป๊บเดียว 50,000 หมดตัวนะฮะ โอเค10อันก็10อันมา โอเคครบแล้วนะครับ4อย่างนะครับอย่างละ10อันนะฮะ คือไอเทมที่ให้หาเนี่ยมันจะ random นะครับเห็นเขาบอกมี3ชุดนะฮะ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะดวงดีได้ไปนะครับผม เราก็คุยหัวหน้า Crusader ใหม่นะครับผม ไปพบกับอะไรเนี่ยมอแร็ก ไมโจนะครับอยู่คุกใต้ดินพระราชวังพอนเตล่านะครับผม โอเคครับเราไปต่อนะฮะ คุกใต้ดินนะครับผมคุกใต้ดินก็ลงไปด้านล่างนะครับเดินลงไปครับผม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินเข้ามาครับผมเดินกลับมานะครับ เดินมาทางขวานะครับเดินลงมาเรื่อยๆนะครับผมให้ไปทางขวานะครับ ทางขวาทางขวาผิดอันนะผิดอัน ต้องตรงทางที่เราเข้าปราสาทอันแรกเลยครับผมแมปแรกตรงนี้เนี่ยตรงที่เราเข้าปราสาทนี่แหละแล้วไปทางขวานะครับมันจะเป็นคุกนะฮะ นี่ครับเดินลงมาด้านล่างนะครับผมปึ๊บนี่ครับ เดี๋ยวเอา skill Endure ขึ้นมาก่อนครับวิ่งครับวิ่งให้ตาตั้งเลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมว่าขั้นตอนนี้ต้องสวม rosary ด้วยนะครับผม rosary เนี่ย เป็นไอเทมที่สามารถซื้อได้ในโบสถ์ของเมืองพอนเตล่านะครับอันละ10,000กว่าๆนะก็ไปซื้อมาใส่ในตัวไปด้วยนะครับผมไม่งั้นนี่ จะคุยไม่ได้นะครับผม พอคุยกับตัวเนี้ยเข้าไปปุ๊บให้เรากด Endure แล้ววิ่งนะครับผมห้ามตีมอนนะครับผมเราต้องทนมอนให้ได้นะครับผม แป๊บหนึ่งครับอ่านโพยก่อนนะฮะ ต้องการทดสอบนะครับผม นี่ครับทดสอบความอดทนอึดถึกทนนะฮะ นี่ครับเขาบอกให้ชิดขวาครับวิ่งครับ วิ่งครับวิ่งครับโกยครับโกยหลวงพ่อโกยครับ โอ้โหมาเป็นฝูงโกยครับโกย เรียบร้อยครับผม นี่ครับกด Endure แล้ววิ่งเลยนะครับผมวิ่งให้ตาตั้งเลยนะ โอเคครับผม ปุ๊บแน่เรียบร้อยนะครับผมไปหาเกเบรียลนะครับผมที่ โบสถ์เมืองพรนะครับเดี๋ยวผมปีวิงกลับเลยแล้วกัน นี่ครับ นี่ครับก็เราก็ไปทางขวามือนะครับผมเพื่อจะไปโบสถ์เมืองพอนเตล่านะฮะ กระดึบกระดึบมานะครับผมไม่ได้มีบวกปิโกะครับใส่หมวกงูครับเดินเร็วไม่ได้นะครับ นี่ครับโบสถ์ที่เปลี่ยน Acolyte กับ Priest นั่นเอง เข้าไปปุ๊บ เข้าไปคุยกับคนข้างในสุดนะครับชื่อ Knight of Temple นะครับผม เข้าไปปุ๊บมันจะมีตอบคำถาม3ชุดนะครับเราก็สุ่มมาชุดใดชุดหนึ่งนะฮะ ก็แล้วแต่ดวงกันนะครับผม ส่วนคำถามนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้ลิงก์นะฮะ เดี๋ยวเปิดโพยข้อสอบก่อนนะครับผม เดี๋ยว ของผมได้ น่าจะเป็นชุดที่3นะ ใช่ครับผมชุดที่3นะครับผม ตอบว่าเซนนะครับ เซนเสร็จก็ตอบ 50% นะครับนี่ลอกข้อสอบมาชัดๆนะฮะ นี่ Zombie Prisoner นะครับผมปึ๊บปึ๊บ เดรก โอ้โหเรียนเก่งเหลือเกิน แม่นจำได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ พี่ชายและเด็กสาวข้างบ้านนะครับผมไปทำอะไรกันนะฮะ Amulet Shield Skeleton ก่อนครับ เกือบลอกผิดอันแล้ว Amulet Shield นี่ครับผมมูหนักเรียบร้อยครับผม100คะแนนนะครับอยากจะรู้เนี่ยผมรู้ผมเรียนมาโกงก็สอบมานะครับผม เสร็จแล้วก็ กลับไปนะครับผม กลับไปที่เมืองไอ้ตรง ใน ชั้น Crusader ของเราเหมือนเดิมก็เข้า warp ไปใช่ไหมครับแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูให้เจ็บใจเล่นนะครับผมเอ้ยแต่อันนี้น่าจะแพงกว่านี่แพงกว่าจริงด้วยเว้ยไม่เจ็บใจเว้ย นี่แหละครับชีวิตมีความสุขครับแค่ได้ซื้อของถูกที่สุดก็พอแล้วนะฮะ เดินเข้าไปปุ๊บเหมือนเดิมครับเข้าไป อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเราจะขึ้นไปคุยข้างบนนะครับไอตัวที่ผมคุยไว้ผิดไปตอนแรกไอ้ Knight of Guardian น่ะ นี่ครับเลี้ยวซ้ายนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับขั้นตอนนี้นี่เราต้องสู้กับ monster นะครับเตรียมของให้พร้อมนะครับแล้วก็อย่าลืมพก Holy Water มา1อันนะครับผมเรามีเวลา4นาทีในการสู้กับ monster นะครับในนั้นมันจะมี ซอมบี้6ตัวนะครับแล้วก็ skeleton 3ตัว Archer 1ตัวแล้วก็กู1ตัวนะครับชิบหายแล้วครับไม่ได้เอาบูมานะฮะ วัดใจกันไปนะครับว่าจะรอดไหมนะฮะ กดแม่งเลยนะครับผมอย่าเร่ง มาครับ สู้ไม่สู้มาครับผมไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมลุย กดเข้าห้องกดเข้าห้อง ฟาบ เดินหน้าไปเรื่อย4นาทีนะครับผมมีเวลา4นาทีครับแล้วรีบเดินนิดนึงนะครับ นี่ครับตีตีตีครับตี นี่องจึ๊กจึ๊กจึ๊กเรียบร้อยครับผมไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับ เราต้องเจอ SS อะไรวะ <laughs> มีฟึดแล้วก็เงียบ ไปครับเดินไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าบอกว่าเมื่อกี้ SS นะครับเหมือน EXE จะเอา SS ออกไปนะฮะ หรือว่าไม่ออกวะ เดินกลับไปดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพลาดครับเดี๋ยวพลาด ไม่มีจริงๆนะครับผม เดินต่อไปเรื่อยๆครับผม คือเหมือนไม่รู้เหมือนแอดหรือเปล่าที่จะตัดบางอันทิ้งไปนะครับผมเพื่อให้มันเปลี่ยนอาชีพเร็วขึ้นนะครับกลัวคนกระจุกตัวในห้องเปลี่ยนอาชีพนะครับผม มาครับมาครับปั๊บปั๊บปั๊บ นี่โหบาสเข้าไปนะครับผม เรียบร้อยน่าจะหมดแล้วนะครับผมนี่ครับเดินชิลเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับผม คุยกับ Knight of Guardian อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับไปหาหัวหน้าได้เลยนะฮะ นี่ครับจบแล้วนะครับผม ปึ๊บปั๊บได้เป็น Crusader นะครับสำหรับคนที่เปลี่ยน job 50 นะครับคุณจะได้ White Potion 12 ขวดนะครับดีใจด้วยเย้นะฮะสำหรับเปลี่ยน job 40 คุณจะได้ White Potion 6 ขวดนะครับดีใจด้วยเย้นะครับ เป็นอาชีพที่เปลี่ยนแล้วไม่ได้เหี้ยมอะไรเลยนะครับผมคนอื่นเขายังได้แบบBS ยังได้ Steel นะครับผมแอดนี่ได้เยอะเลยนะได้กาต้าได้กาดิอุส Rogue ก็ได้กาดิอุสนะครับผม แต่นี่ได้ White Potion นะครับน้ำตาจะไหลนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็จบสิ้นกันไปกับการเปลี่ยน Crusader นะครับผมนี่ครับ หน้าตาดีนะครับ อยากได้เกาะแบบอ้วนๆแบบลุงบ้างนะครับแต่คงไม่มีนะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์พวก วิธีเปลี่ยนแบบละเอียดละเอียดให้นะครับเป็นลิงก์ของทาง prt.in.th นะครับ เข้าไปอ่านกันได้นะครับเป็นเว็บที่รวบรวมเป็น community ของชาว Ragnarok ในประเทศไทยแล้วกันนะฮะก็เป็นที่รวมสาระความรู้มากมายนะครับผมมีดราม่าบ้างเป็นบางวันนะครับเพื่อความสนุกสนานในชีวิตนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยละกันนะครับผมเวลาผมมีคลิปใหม่ๆหรืออะไรแบบนี้จะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ